สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง ป้องปลายสุภูทุกคนครับคนบ้านบ้านพาเที่ยวทั่วไทยเนาะครับเนาะ เอามาพบมาพอกันอีกคือเก่าคือเดิมครับฝนก็ตกบ่เลิกบ่แล้วเป็นจักเทียจนว่าหนาวแล้วครับพี่น้อง อ่ะก็ว่าพายุอันนั้นพายุอันนี้อยู่ เลยบ่เศร้าตกจักเทียครับผู้ที่ตากเขาก็ตากยากครับลำบากครับอดเอาพี่น้องโอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว้น จะเกิดอันใดเกิดขึ้นเนาะแต่ละมื้อ ทางภาคอีสานก็กำลังเกี่ยวเขาครับหน้าปี ตากเขาก็บ่ได้บัดนี้เพราะหาลังมองตกแห้งหลายก็ไหลเอาเขาไป พัดเขาพัดน้ำเพิ่นโอ้ยแต่เหลียวตนครับ เอามื้อนี้ครับผมเปลี่ยนเส้นทางมาครับ ในรอบ เปิดรอบแห่งปีครับผม หลังจากที่เลิกลากัน หยุดแล่นกันไปครับมันเริ่มออกครับ เอามันชนแดนมาลงสยาม ลงแป้งสยาม อยู่ แถวคำปิงเนี่ยครับ มื้อนี้ก็แล่นมาเส้นทาง ออกจาก คำปิงมุ่งหน้าไปทางลำมะลายพี่น้อง เข้าลำละลาย เส้นลำสนธิลำละลายไปพุ่นแล้วครับ ฝนก็ตกดีให้ เมื่อคืนนี้มากะเส้นทางกะโอ้สุดยอดครับแล่นดีแล่นง่าย การไปการมา ปีนี้ผู้ใดเดินทางกลับบ้านครับสะดวกสบายครับ ไปง่ายมาง่ายครับ ถนนหนทางดีครับ อาชิลัดออกไปเส้นทาง เพิ่นว่ามันใกล้ ผมก็ว่าที่ออกทางวิเชียรครับ ลัดไป ลองแล่นทางลัดเบิ่งครับ บ่ได้ไปฮอดลำมาลายเนาะครับแยกก่อนครับ เลยทางรถไฟไป ก่อนที่ถึงตาช่างทางหลวง เลี้ยวขวาเข้า สีเทพครับ เลี้ยวเข้าทางสีเทพ สีเทพน้อยสีเทพใหญ่เพิ่นนั่นล่ะ ว่าสิลัดไปทางพี่เบิ่ง เป็นจังไดครับ ฝนก็ลิ้นทั้งแซ่ทั้งแซ่เบิดมือละเบิ่งแล้วครับมื้อนี้ ทั่วประเทศเลยครับ ขนาดติดไปพายุซื่อๆเด้อนี่พี่น้อง ทั้งหนาวทั้งฝนก็ไข่แล้วเนาะ สำหรับรถอ้อยครับ เริ่มเริ่มเอารถขึ้นไปเตรียม การเตรียมงานแล้วจักสิเข้าให้ได้ยามใดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วฝนก็เซาบ่เป็นอยู่นี่ ทงงานเปิดหีบวันที่สิบ รถน่าจะขึ้นไปวันที่หนึ่ง เตรียมเข้าร้านเขายังวันที่หนึ่ง ร้านรับซื้อ อ้อยก็สิเปิดก่อนจักหามื้อพุ่นล่ะพี่น้องแต่ว่าชาวไร่สิลงได้บ่ ถ้าแดด ตกบ่แห้งถ้ามันแดดจัก สองสามมื้อมันก็ น่าจะเข้าได้แล้วครับรถน้อยรถอีแตนรถ ไถลากเอาก็น่าจะเข้าได้ตัดได้อยู่ครับ เดี๋ยวก็ได้เห็น เปิดฤดูกาลแล่นอ้อยแล้วพี่น้องเอ้ย คอมเมนต์ก็ห่างหายกันไปหลายต่อหลายคนบ่มีคอมเมนต์เข้ามาเลยครับ มีคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาในเด้อพี่น้องเอ้ยถามไทยข่าวๆกัน มื้อใดก็เบิ่งแต่ข่าวไทยกับข่าวเขมร ลุ้นกับพี่น้องทหารไทยเฮาครับ ผู้อยู่หน่วยหน้า อ่ะถึง ฮอดแยก ชมวิวแล้วครับนี่ ป่า ดอกกระเจียวครับ เบิดแล้วละหนานี่ อำเภอลำสนธิ ลมดีกังกังหันลมกับหมุนติ้วติ้วเลยพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ฝนเสาตกแล้ว มีแต่ลม เป็นพายุครับน้อยกับสิไหลมาแต่พุ่นละ กำลังไหลน้ำก้นมาจากคำปิง ว่าหัวนี่ออกแล้วก็สิ เบิดฝนแล้วก็สิหนาว ลดลง ห้าหกองศาหุ่นพี่น้องเอาไปลุ้นกันครับ ปีนี้ ที่ได้ใส่เสื้อกันหนาว จักเดือน บรรยากาศดีครับเบิ่งกังหันลม นี่เทพสถิต เทพสถิตเทพสถิต วัดปู่พญานาคองค์ดำ สาธุเด้อปู่เอ้ยเดินทางตลอดปลอดภัยให้โชคให้มาน เอฟ ซี กับสุผู้ทุกคนครับ โชคโชคมันหมานเฮงเฮงปังปังลำลำรวยรวยสุผู้ทุกคนครับ สาธุสาธุ ลมแรงลมแรง แล่นเส้นเขาวังเหยก็ คนเก็บเห็ด เต็มหนทางอยู่พี่น้อง เห็ดจั่งใดมาออกยามนี้ซั่นเด้ ธรรมดาเขาออกฮวงแล้วนี่เขาเป็นเมาแล้วมันบ่มีเห็ดออกอีกแล้วอันนี้มีเห็ดออกว่าเห็ดละโงกออกหลงฤดูแนวใดบุ ฝนมันตกบ่เซาหลายก็ มันก็สิออกไปติเนาะพี่น้อง รถหินรถทรายก็บ่ว่าทางใดก็เงียบเบิดเอารถ ส่วนมากคนก็สิเตรียม งานอันนี้ก็สิเตรียมใส่ บ่าอ้อยกันไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อ่า สิอดสมอดสาเอาก็สิทันโดนก็สิได้ แล่นอ้อย อดเอาครับอีก ประมาณจักครึ่งเดือนกว่าๆบ่พออันนี้ดอกแล้วก็ได้แล่นอ้อยกันแล้ว เจ้าก็พากันถอดบ่าถอดหยังแล้วเรียบร้อยครับ ถอดฝาท้ายใส่บ่าอ้อยแล้ว แถวชัยภูมิแถวหนองบัวแดง เตรียมรถไว้เบิดแล้วครับ งานมันหายากหลายก็ จอดแต่งไว้ถ้าแล่นอ้อยครับเอาจักสามเดือนก็ ทุนไปหลายแล้วครับ สมัยแต่กี้แล่นอ้อย ห้าเดือนพู้นแหล้วเดี๋ยวนี้แล่นอยู่สามเดือนพี่น้องเอ้ย ที่ตั้งแต่ก่อนปีใหม่จนว่าฮอดสงกรานต์พู้นแหล้วแล่นอ้อย อันใดก็ถูกเบิดมันก็ถูกข้าวโพดก็ถูกข้าวก็ถูก อ้อยก็ถูกบาดนี้โอ้ยจักว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยมันสิฟื้นสิฟูกันได้ง่ายบ่ งานก็แล่นบ่ปานใดพี่น้อง แห่งซุมแล่นงานแผ่นนี่บ่ค่อยเหลือปานใดเด้อเหลือเที่ยวละพันกว่าบาทเท่านี้นี่พี่น้องแล่นแผ่น นอกจากที่รถเจ้าของแผ่นเองครับ รถรับจ้างนี่เอามาลงงานแผ่นนี่โอ้ยแล้วเลย บ่ยังบ่เหลือ สู่รถน้อยรถหกล้อรถปิกอัพเขาเจ้าเลียนผักเลียนอันนี้บ่ได้ดอก ส่งน้ำแข็งยังเหลือหลายกว่ารถสิบล้อเลียนงานรับจ้างอยู่ตอนนี้ ไล่เบิ่งแล้วโอ้ย หินตะกี้ตามน้ำหนักนี่พ่วงละหมื่นพุ่นเด้ครับแล่นหินสามสี่นี่ เที่ยวนึงก็เหลือเที่ยวละเจ็ดแปดพันพุ่นเด้ <coughs> เมื่อนี้โอ้ยหักค่าของหักค่าน้ำมันแล้ว หักค่าหินแล้ว เหลือ เที่ยวละสองพันกว่าบาทปันกันกับลูกน้องอีกบาทนี่ ตายสนุก ทางก็ดีดีบัดนี้พี่น้องเอ้ยสนุกแล่นอ้อย ทางคอนกรีตลง ภูลงเขาสบายเลย ต่อจากนี้ไปนา เบิ่งแล้วมายิงทางนี่สงสัยสิเทคอนกรีตแล้วครับเนี่ย อาจจะเทคอนกรีตกัน โอ้ยเบิ่งวิวเขาเลยงามพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับ อำเภอรำสนธิ ห้อยรถอ้อยลงยังเป็นห้อยลาดฟาดอยู่พี่น้อง โดนนี่สวนรถสิบล้อ สวนรถหิน ตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปแล่นกันแล้วครับมันออกข้าวโพดออกเข่าออกอ๋อวัตถุดิบออก อีกจังน้อยก็อ้อยออกก็สิ ให้แน่ดอกครับบัดนี้ <coughs> บรรยากาศ สวยงามพี่น้องเลย สุดยอดบรรยากาศเลย อ้าวทางใดได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำตามป่าแล้วก็ ทักทายก่อนกันเข้ามาคุยนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนก็ได้ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ คอมเมนต์กันเข้ามาครับฝากคอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆ อ่ะโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่ะลงเขาแล้ว ติดตามคลิปคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ